สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมจากช่องหุ้นอเมริกาฟังเพลินนะครับ คือในโลกของสงคราม เอ ไอ เนี่ยนะ เรามักจะนึกถึงแต่ชื่อยักษ์ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่มันมีบริษัทหนึ่งครับที่เลือกสู้ด้วยกลยุทธ์ที่ต่างออกไป นั่นก็คือความเรียบง่าย บริษัทนั้นก็คือ DigitalOcean หรือ DOCN วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันแบบสุดๆ ไปเลย ว่าการเดิมพันครั้งใหญ่กับ เอ ไอ ของเขาเนี่ยจะทำให้บริษัทเล็กๆ อย่างนี้ กลายเป็นม้ามืดได้หรือเปล่า แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ต้องย้ำกันก่อนว่า นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ เป็นแค่การสรุปข้อมูลที่ผมหามาเล่าให้ฟังเฉยๆ พวกเราต้องเอาไปศึกษาต่อกันเองด้วยนะครับ โอเคสำหรับเรื่องราวของ DOCN วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปตามนี้เลยนะฮะ เริ่มจากเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่แล้วหาเงินมาจากไหน มีข่าวเด็ดอะไรในช่วงที่ผ่านมาบ้าง ไปส่องงบการเงินกันสักหน่อย จากนั้นค่อยมองไปข้างหน้าว่ามีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วปิดท้ายด้วยการสรุปภาพรวมทั้งหมดครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย บริษัทนี้เขาทำอะไรกันแน่ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เขาแตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาด คือจุดยืนของ DigitalOcean เนี่ยนะ มันคือคำว่าเรียบง่ายเลยครับ คือถ้าเรานึกถึงพวก Hyperscaler เจ้าตลาดอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure หรือ Google Cloud ใช่ไหมครับ โอ้โห บริการเขามีเป็นร้อยๆ อย่างเลยนะ ซับซ้อนมาก เหมาะกับองค์กรยักษ์ใหญ่ แต่ DOCN เนี่ยเขาเลือกทางตรงกันข้ามเลยครับ เขาสร้างแพลตฟอร์มที่แบบ clean clean เข้าใจง่ายๆ สำหรับใครสำหรับนักพัฒนาสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ หรือสตาร์ทอัพที่อยากจะโตเร็วๆ แต่ไม่อยากปวดหัวกับเรื่องเทคนิคที่มันยุ่งยากไงครับ แล้วปรัชญาความเรียบง่ายเนี่ยมาสะท้อนออกมาใน Product หลักของเขาเลยครับไม่ว่าจะเป็น Droplets ที่มันก็คือเซิร์ฟเวอร์เสมือนนั่นแหละ หรือจะเป็นพวก Managed Kubernetes App Platform ฐานข้อมูลสำเร็จรูป คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆสำหรับนักพัฒนาเลยนะ แต่เขาตัดความยุ่งยากซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไปหมดเลยทำให้แบบเอ้ย เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ภายในไม่กี่คลิก ไม่กี่นาทีเอง และนี่ครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดของเขาเลยในช่วงปีที่ผ่านมา คือ DigitalOcean เนี่ยเขาหันหัวเรือมาลุยตลาด เอ ไอ แบบเต็มตัวเลยนะ โดยเฉพาะการให้บริการ จี พี ยู ที่จำเป็นมาก ๆสำหรับการเทรนโมเดล เอ ไอ คือตอนนี้เขากำลังพยายามจะบอกตลาดว่า เฮ้ ถ้าคุณเป็นนักพัฒนา เอ ไอ ที่ต้องการความเรียบง่าย มาหาเราสิ อะไรทำนองนั้นเลยครับ และถ้าดูจากชาร์ตนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาไม่ใช่บริษัทที่อยู่แค่ในอเมริกาแล้วนะ รายได้เนี่ยกระจายไปทั่วโลกเลย ทั้งอเมริกาเหนือยุโรปเอเชีย นี่มันบอกอะไรแล้วครับ มันบอกว่าไอเดียคลาวด์ที่เรียบง่ายเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกจริงๆนะ ไม่ใช่แค่ที่ใดที่หนึ่ง แถมยังเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากๆด้วยครับ โอเค ทีนี้เราพอจะเห็นภาพแล้วว่าเขาทำอะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วโมเดลธุรกิจที่เน้นความเรียบง่ายแบบนี้เนี่ยเขาหาเงินกันยังไง แล้วมันกำลังเปลี่ยนจากที่เคยพึ่งพาลูกค้าตัวเล็กๆ ไปหาลูกค้าตัวใหญ่ ๆ ได้ยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือการเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เขามีลูกค้าตัวเล็ก ๆ เยอะมาก ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยมาเร็วไปเร็วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็เลิกใช้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเกมแล้วครับ เขาหันไปโฟกัสลูกค้ารายใหญ่ขึ้นอย่างจริงจังเลยนะ กลุ่มเป้าหมายคือพวกสตาร์ทอัพที่กำลังโต ที่ต้องการแพลตฟอร์มที่มันเสถียรรองรับการเติบโตของเขาได้อะครับ และผลลัพธ์มันเป็นยังไงล่ะหรอครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ รายได้จากลูกค้ากลุ่มที่จ่ายเงินเกินแสนดอลลาร์ต่อปีเนี่ย โตขึ้นถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ เทียบกับปีก่อน นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า DigitalOcean ไม่ใช่แค่สนามเด็กเล่นสำหรับโปรเจกต์เล็กๆอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังกลายเป็นพาร์ทเนอร์ที่ธุรกิจจริง ๆ เขาไว้ใจ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ถ้าเราขยับไปดูลูกค้าระดับปลาวาฬเลยนะ คือกลุ่มที่จ่ายเกินล้านดอลลาร์ต่อปี โอ้โห ตัวเลขการเติบโตยิ่งพีคไปอีกครับ พุ่งไปถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่มันคือบทพิสูจน์เลยว่า แพลตฟอร์มที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายเนี่ย จริง ๆ แล้วมันทรงพลังพอที่จะรองรับธุรกิจสเกลใหญ่มาก ๆ ได้สบาย ๆ เลย โอเคครับ ทีนี้เราจะมาย้อนดูกันหน่อย ว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีข่าวหรือเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง ที่มันส่งผลกับทิศทางของบริษัทแบบเต็ม ๆ เลย ไทม์ไลน์นี้มันเล่าเรื่องได้ดีมากๆเลยครับ เหมือนดูหนังเลย คือมันเริ่มจากการประกาศงบดีๆ ติดต่อกันมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการบริหารจัดการหนี้สินที่ฉลาดมาก แต่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนประกาศงบไตรมาส สาม ที่มันดีมากซะจน ซี อี โอ ออกมาประกาศเลื่อนเป้าการเติบโตให้เร็วขึ้นตั้ง หนึ่ง ปีเต็ม แล้วปิดท้ายแบบสวยๆ ด้วยการ Double Upgrade จาก Bank of America ซึ่งอันนี้หาดูยากมากนะ มันเหมือนตลาดตะโกนบอกเลยว่า เฮ้ย เราเชื่อในทางที่พวกคุณกำลังจะไป เอาล่ะ ข่าวดีมาเต็มเลย ทีนี้เรามาดูกันในส่วนที่โกหกไม่ได้ดีกว่า นั่นก็คือตัวเลขในงบการเงิน มาดูกันครับว่าเรื่องราวดีๆ ที่เราได้ยินมาเนี่ย มันสะท้อนอยู่ในตัวเลขจริง ๆ หรือเปล่า ตารางนี้มันยืนยันเรื่องราวได้ดีเลยครับ ลองดูช่องการเติบโตของรายได้นะ จะเห็นว่าช่วงต้นต้นปีเนี่ยมันโตอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่พอมาไตรมาสล่าสุดปึ้ง เร่งขึ้นมาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์เลย นี่แหละครับสัญญาณการฟื้นตัวที่ตลาดรอคอย แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะ ลองเหลือบไปดูช่องกำไรสุทธิตามหลักบัญชี GAAP ใน คิว สาม สิครับทำไมมันโดดไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านล่ะ มันดูแปลกๆนะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน ใช่ครับ คำถามก็คือ ไอ้กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ในไตรมาส สาม เนี่ย มันมาจากไหน ทำไมมันถึงสูงปรี๊ดขนาดนั้น เรามาไขข้อข้องใจตรงนี้กันก่อนครับ เฉลยก็คือกำไรก้อนมหึมานี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากการทำธุรกิจปกติของเขาหรอกครับ แต่มันเป็นกำไรพิเศษทางบัญชีที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว จากการที่เขาไปซื้อหนี้คืนมาได้ในราคาถูก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะวัดพลังของธุรกิจจริงๆเนี่ย เราต้องไปดูตัวเลขกำไรแบบ non GAAP ครับ ซึ่งมันจะตัดรายการพิเศษพวกนี้ออกไป แล้วเราจะเห็นภาพจริง ๆ ว่าธุรกิจหลักของเขาทำเงินได้แค่ไหน ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดจริง ๆ คือตรงนี้ครับ ถึงแม้กำไรตามบัญชีมันจะดูเพี้ยนๆไปหน่อยเพราะมีรายการพิเศษ แต่สิ่งที่มันโกหกไม่ได้จริง ๆ ก็คือกระแสเงินสดครับ และดูสิครับ มันโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ จาก ยี่สิบหก ล้าน พรวดเดียวเป็น แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์เลยในปีเดียว นี่แหละครับของจริง นี่คือเครื่องจักรผลิตเงินสดที่กำลังทำงานได้ดีมาก โอเค เราดูอดีตกับปัจจุบันกันไปแล้ว ทีนี้เรามาสวมบทโหรกันหน่อย มองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าในสมรภูมิ เอ ไอ ที่มันเดือดปุดๆขนาดนี้เนี่ย อะไรจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายความสำเร็จของ DigitalOcean นี่คือภาพความเสี่ยงที่ชัดที่สุดเลยครับ คือ DigitalOcean เนี่ยเหมือนกำลังรบอยู่ในสงคราม สอง ด้านเลยนะ ด้านหนึ่งต้องเจอกับยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure จี ซี พี ที่มีทั้งเงินทั้งคนพร้อมจะถล่มได้ทุกเมื่อ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ต้องเจอกับคู่แข่งไซส์เดียวกันอย่าง Linode หรือ Vultr ที่ก็จ้องจะแย่งลูกค้ากลุ่มเดียวกัน เรียกได้ว่าโดนขนาบทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่าการเดิมพันครั้งนี้มันจะ work หรือไม่ work นี่คือ สี่ ตัวเลขสำคัญที่เราต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบเลยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ หนึ่ง. รายได้จะโตไปถึงเป้า สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม สอง. ลูกค้ารายใหญ่จะยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่า สาม. จะยังปั๊มเงินสดได้ดีไหมทั้งๆที่ต้องลงทุนซื้อ จี พี ยู แพงๆ และ สี่ ที่สำคัญมากคือ Net Dollar Retention จะกลับไปเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่า เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าเก่าเขายังรักกันดีและยอมจ่ายเพิ่มขึ้น เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันดีกว่า ว่าตกลงแล้ว ตอนนี้ DigitalOcean เขายืนอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ และมีอะไรที่เราต้องเอาไปคิดต่อบ้าง ถ้าให้สรุปในภาพเดียวนะครับ คือ DigitalOcean ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก ด้านหนึ่งนะ มีลมส่งที่แรงสุดๆ จากกระแส เอ ไอ มีลูกค้าตัวใหญ่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีเกราะป้องกันชั้นดีคือเงินสดที่ปั๊มออกมาได้มหาศาล แต่อีกด้านหนึ่งก็เจอกำแพงความเสี่ยงที่สูงมาก ทั้งการแข่งขันที่โหดสุดๆ แล้วก็จุดที่น่ากังวลที่สุดเลยนะ คือ Net Dollar Retention ที่ยังต่ำกว่าร้อย มันเหมือนเรามีถังน้ำที่ดีใบหนึ่ง แต่มันดันมีรอยรั่วอยู่นะครับ ที่ต้องคอยหาทางอุดตลอดเวลา สุดท้ายนี้ผมก็ขอทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้พวกเราไปขบคิดกันต่อครับ ว่าในสงคราม เอ ไอ ที่มันทั้งซับซ้อนทั้งโหดร้าย คลาวด์ที่ชูธงเรื่องความเรียบง่ายอย่าง DigitalOcean จะเป็นผู้ชนะได้จริง ๆ หรือ สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนทุกประเด็นแล้วนะครับ ถ้าพวกเราชื่นชอบการเจาะลึกแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องหุ้นอเมริกาฟังเพลินกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ